สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ มาชมกันเลยนะคะว่าวิถีชีวิต คนแก่ทำสวนเลี้ยงหลานไปด้วยค่ะ ชีวิตบ้าน บั้นปลายชีวิต จะสนุกขนาดไหนเมื่อทำสวนไปด้วยขายผักไปด้วยเลี้ยงหลานไปด้วยค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ ฟอร์จูนเกือบสองขวบแล้วค่ะกำลังหัดพูด แล้วก็อยากรู้อยากเห็นมาก เด็กสมัยนี้ มีความฉลาดมากมาย อยากรู้นู่นอยากรู้นี่เหมือนว่าเป็นเด็กซนนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ปลายฝนต้นหนาวฝนตกชุกเนาะแล้วพาหลานมา สวนยุงลายมันก็มีเนาะก็เลยก่อไฟค่ะเพื่อนๆนู่นค่ะ ก่อไฟแล้วก็จุดยากันยุงด้วย พอยุงได้กลิ่นควันไฟเขาก็ไปค่ะมา เอาหลานมา แรกๆตอนเช้าๆมียุงค่ะตอนนี้ไม่มีละจุดยากันยุงด้วยแล้วก็ ก่อไฟด้วยค่ะเพื่อนๆมาเก็บผักกวางตุ้งที่หว่านไว้ค่ะเก็บหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องเก็บให้หมดเพราะหนอนลงแล้วค่ะ มีถั่วฝักยาวมั่งนิดหน่อยค่ะนี่ค่ะได้หนึ่งเข่งค่ะเพื่อนๆได้หนึ่งเข่ง ทำสวนผสมผสานก็พอได้อยู่ได้กินค่ะ ไหนลูกกระปุกข้าวตานะเนี่ยมาเอาลงก่อน นี่ค่ะ กระท่อมน้อยๆทำไว้เอาไว้เวลามาเก็บผักแล้วก็ให้หลานเล่นอยู่ตรงกระท่อมนี่ค่ะเพื่อนๆให้เขาเล่นอยู่นี่เขาจะได้ไม่ได้อยู่ไกลเรา ฟอร์จูนครับสวัสดีครับก่อนสิลูกสวัสดีครับ โอ้ ไหนกินอะไรไหนจ่าอยู่ จ่าดูก่อน มามามาเอามาใส่มือเลยมาใส่มือเลยลูกเอามาใส่มือเลยคนเก่งฮ่า เอาเร็วเร็วเร็วเอามาใกล้มาหยิบใส่มือจ๋านี่หยิบใส่มือจ๋านี่ไม่ได้ กินไม่ได้นะครับอืม นี่ค่ะเพื่อนๆมะเขือ มะเขือฝนตกหนักก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ไง นอนค่ะ นอน นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเลือกเอาล้างแล้วก็จะเลือกเอาค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เราทำสวนสวนผสมผสานเราได้ทุนคืนแล้วล่ะค่ะ ผักพืชผักแต่ละอย่างขายวันสองวันเราก็ได้ทุนคืนแล้ว แล้วก็เราเก็บผักต้นเดิมเนาะต้นเก่าๆมันก็กำไรนั่นแหละค่ะเพื่อนๆกำไรของกำไรนั่นแหละค่ะ ทำสวนผสมผสานปลูกผักผสมผสานมาดูบวบค่ะเพื่อนๆบวบได้หนึ่งเข่งค่ะเพื่อนๆเก็บสองเดือนแล้วค่ะบวบต้นเดิมดกมาก นี่ค่ะเพื่อนๆติดดกมากเลย พันนี้ไปก็ได้ขายดีค่ะ ได้ขายดีลูกค้าก็ชอบ เอาไปแกงใส่เห็ด แล้วก็ไปนึ่งกับน้ำพริกค่ะ วิถีชีวิตของคนทำสวนค่ะเพื่อนๆ ปลูก แล้วก็เก็บไปขาย แล้วก็เตรียมปลูก ไว้ ในเดือนต่อไปค่ะ ตรงนี้เราแบ่งไว้ ปลูกบรอกโคลีค่ะเพื่อนๆปลูกบรอกโคลี เดี๋ยวก็จะไปซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วค่ะ เมล็ดพันธุ์บรอกโคลี มาหว่านหว่านก็สองอาทิตย์ก็ถอนปลูกค่ะเพื่อนๆเราไม่ได้ เพาะในถาดหลุมหรืออะไรเรา หว่านลงแปลงเลยถอนปลูกบรอกโคลีนี่เป็น ผักที่ทนมากอึดทน แล้วก็หนอนแมลงไม่ชอบ ก็เลยจะปลูกอีกค่ะปีที่ผ่านมานี่ปลูกบรอกโคลีชอบค่ะติดใจเลยแบบหนอนไม่ชอบเลย แต่อายุเขายาวค่ะเพื่อนๆสองเดือนกว่าจะได้เก็บเกี่ยว พาเพื่อนๆชมวิถีชีวิตของคนทำสวนเนาะทำสวนด้วยทำนาด้วยเลี้ยงหลานด้วย พาเพื่อนๆชมมะม่วงค่ะอันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เพื่อนๆปีที่ผ่านมานี่ติดดกมากแต่ไม่ได้ไปขายเพราะว่าติดโควิดค่ะเพื่อนๆติดโควิด กินมั่งทิ้งมั่ง หวานค่ะเนื้อเยอะ มะม่วงน้ำดอกไม้เนื้อเยอะมากๆค่ะ อันนี้เป็นเงาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นเงาะเงาะโรงเรียน ที่คลองลานนี่ปลูกเงาะหวานกรอบร่อนดีค่ะแต่ลูกไม่ใหญ่ก็เลยเอามาปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆปลูกติดไว้ติดไว้ในสวนนี่แหละ เริ่มแตกยอดแล้วค่ะ อันนี้ที่ตรงนี้ไว้ ปลูกบรอกโคลีนั่นแหละค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆเดินมาชม เดี๋ยวก็จะไถแล้วค่ะนี่ ไถไปรอบนึงแล้วค่ะ ช่วงนั้นปลูกข้าวโพดค่ะ ปลูกข้าวโพด แล้วก็ไถกบหมักดินไว้แล้ว ปีนี้คงจะ ปีหน้าเนาะ มะม่วงปีหน้าเนี่ยคงจะติดเยอะเพราะว่าปีนี้ช่วงเดือนเมษาติดเยอะติดดก ปีหน้านี้คงจะติดเยอะมากเลย เพราะว่าต้นเขาสมบูรณ์ต้นสวยมากค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูมะละกอฮอลแลนด์ เพื่อนๆจ๋า แต่ใบเขาเริ่มเป็นโรค นี่ค่ะฮอลแลนด์ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ลูกประมาณนี้ถ้าสุกก็ขายลูกสิบบาทค่ะเพื่อนๆถ้าช่วงนี้มีมะละกอสุกนะได้ขายดีมาก ขายดีมากค่ะลูกค้าชอบมากเลยแต่ก็ต้องเป็นมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยอย่างเงี้ย สิบบาทอย่างนี้ห้าบาท อย่างนี้สามบาท สองบาทสามบาทขายไป แบบสาวๆเขาอยู่คนเดียวนี่เขาจะไม่เอาลูกใหญ่เขาบอกเขากินไม่หมด เขาชอบลูกเล็กๆฮอลแลนด์ดูสิคะเพื่อนๆดู กิ่งก้านสาขาหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามกิ่งสี่ห้าหกกิ่ง และเป็นลูกทั้งนั้นเลย ลูกดกทั้งนั้นเลย มะละกอฮอลแลนด์ต้นเก่า ยังไม่สุกค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นคอกหมูหลุม เมื่อก่อนทำสวนครั้งแรกปลูกเลี้ยงหมูหลุมค่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ไม่เลี้ยงละ เลิกเลี้ยง คอกหมูหลุมมันไม่มีกลิ่นอะไรละเพราะว่าเป็นแกบเป็นไรที่มีขี้หมูแกบอะไรเนี่ยเราเอามาปลูกผักหมดแล้ว แล้วเราก็เอาท่อที่เราไม่ใช้ไปเก็บไว้ตรงนั้นเป็นของอะไรที่เราไม่ใช้ไปไว้ตรงนู้นตรงนั้น แล้วก็อันนี้เป็น กระท้อนปุยฝ้ายเพื่อนๆ มันต้นใหญ่ต้นสูงลูกดกมากเราเอาไม่ทันเวลาเขาเป็นลูกน่ะเราก็ไม่สามารถได้ห่อได้อะไรแล้วก็ร่วงทิ้งทุกปีทุกปี ปีนี้ ฝนตกปลายปีดูสิคะเพื่อนๆใบหนาใบเขียวชอุ่มต้นสวยต้นใหญ่ ตอนที่เขาเป็นที่แรกนะเพื่อนๆลูกใหญ่ เนื้อเขานี่เป็นปุยหวานมาก แต่เดี๋ยวนี้ต้นเขาแก่แล้วเนาะหลายปีละ ลูกดกลูกก็เล็กแต่ก็เนื้ออะไรเนี่ย แน่นดีเหมือนเดิม น้ำก็เต็มสระแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำใสเต็มสระแล้ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ดูทุเรียนจิ๋วอีกหนึ่งต้น ปลูกผสมไว้มี หนึ่งสอง สองต้นเอง อ้าว นี่ค่ะ ทุเรียนจิ๋ว ต้นละสี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปลูกทุเรียนนี่ต้องให้เป็นกระทะคว่ำ นี่ค่ะเพื่อนๆจะเป็นนูนๆอย่างนี้ ทุเรียนจิ๋ว เงาะต้นนี้สวย เงาะต้นนี้สวยแต่กิ่งสาขา เงาะเขาให้ปลูกกระทะหงาย คือให้เป็นรูปกระทะแล้วก็ให้มีน้ำขัง แต่อันนี้ก็เป็นกระทะคว่ำเหมือนเดิม มะยงชิดค่ะเพื่อนๆ มะยงชิด ใน